สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากเมื่อวานนี้ที่เด็กๆระบายสีฟาร์มกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราระบายสีพื้นหลังฟาร์มของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆนะคะก็จะมีกระดาษสีต่างๆแบบนี้เลยที่คุณครูแนบไปให้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีกาวลาเท็กซ์นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาปฏิภาพบ้านกันนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ นี่คุณครูได้เตรียมกาวไว้ ขั้นตอนแรกค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบกระดาษสีส้มขึ้นมาค่ะ จะสีส้มทั้งสองด้านเลย ใช้นิ้วค่ะ จุ่มกาว เด็กๆอย่าลืมปาดกาวด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นกาวจะเยิ้ม หลังจากที่ปาดกาวเสร็จแล้วเด็กๆทานะคะ ลงในกระดาษสีส้ม ทาให้รอบทั้ง4ด้านเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ติดเด็กๆดูค่ะ ตรงนี้เป็นที่ว่างของเรานะคะ ตรงนี้เป็นโรงนา คุณครูอยากให้บ้านค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ คุณครูก็ติดลงไปค่ะ ปึ๊บ ติดลงไปแบบนี้เลย โอ้ ตัวสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบกระดาษสีม่วงค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมขึ้นมานะคะ จะเป็นสีม่วงทั้งสองด้านเลย เหมือนเดิมค่ะ จุ่มกาว แล้วก็ปาดกาวด้วยนะคะ แล้วก็ทาลงไปค่ะ ที่สามเหลี่ยมนะคะ ทาลงไปทั้ง3ด้านเลย หลังจากนั้นค่ะ เด็กๆนำกระดาษสีม่วงติดทับลงไปตรงกระดาษสีส้ม ติดทับลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องติดเยอะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอามือกดๆลงไป ก็จะกลายเป็นภาพบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่เรารอให้บ้านของเราแห้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณครูจะใช้ปากกา เด็กๆสามารถใช้ปากกา ดินสอ หรือว่าสีก็ได้นะคะ เป็นการตกแต่งบ้านของคุณครูนะคะ ยังขาดอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ขาดประตูนั่นเอง เราก็จะจิ้มที่ด้านล่าง ที่ขอบด้านล่างนะคะ ลากโค้ง แล้วก็โค้งขึ้นมา แล้วก็ลากลงไปที่เดิม เติมวงกลมเล็กๆ1วงค่ะ ก็จะกลายเป็นประตูแล้ว ต่อไปต่อจากประตูแล้วคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือหน้าต่างนั่นเอง เด็กๆจิ้มด้านบน ลากลงมา ถอยหลัง ลากขึ้น แล้วก็เดินหน้าไปที่จุดเดิมนะคะ แล้วเวลามีหน้าต่างนะ ก็เด็กๆก็แค่ขีดเส้น นี้แล้วก็เส้นขวางแบบนี้ก็จะกลายเป็นหน้าต่างแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ เด็กๆก็จะได้บ้านแสนสวยที่อยู่ในฟาร์มแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ผลงานของเด็กๆวันนี้ แต่ผลงานของเด็กๆวันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ วันนี้ครูนกไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ